อืม อืม วันนี้พามาเที่ยวงานอาหารของห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ โอ้ตอนนี้เรากำลังหาข้อมูลอยู่ว่าร้านพวกนี้จะอยู่ถึงวันที่เท่าไหร่นะ แต่ รู้ไว้ว่าวันนี้วันที่ 24 มิถุนายนนะครับ ที่เรามาถ่ายเนี่ย โอ้คนเยอะจริง ๆ เลยนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะเดินพาเข้าไปดูนะว่าในงานเนี่ย มีขายอะไรบ้างนะ สวีทโอบันยากิ โอ้ ดูดิ โอ้ โอ้ น่ากินเลยน่ากินเลย เนี่ยอันนี้เป็นขนมปังหนมโคตรสดเอ๊ะทำไม ไม่ใช่ขนมปังโคตรสดเหรอ พิมพ์ผิดเปล่า <laughs> ใครไม่รู้นึกว่า เหมือนทุเรียนเนาะ <laughs> ห่อแบบนี้เหมือนทุเรียน เออ นี่สายไหมนะครับ สายไหมสายไหมกับ ข้าวหลาม ข้าวหลามแบบน่ารักดิ เนี่ยอันนี้ปั้นสิบปั้นสิบไก่หมูแดง อืม อืม
เดี๋ยวคิวยาว
อืมเอาเลย เดินไปเรื่อยๆ นี่ร้านสามพี่น้องนะ ตอนนี้มีอยู่2คนนะ คนที่3ยังไม่มา นี่หนมไทยๆเลยนะ
มีไส้อะไรมาจ๊ะ
อ๋อข้าวเกรี๊ยวปากหม้อสาคูไส้ถั่วนะ นี่เลยนะเนี่ย นี่นะครับ
อันนี้50ป่ะคะ ใช่ป่ะคะ
ซูชิ
อันนี้รวมให้ได้ไหมคะน้อง
นี่เป็นน้ำยาปู โอ้โห เนื้อปูแบบแน่นๆเลยนะ โอ้โหก๋วยเตี๋ยวคิวยาวเหรอ นี่นะครับ เป็นเนื้อปู นี่น้ำมะพร้าวน้ำส้มนะ นี่นะครับร้านจีรพันธ์นะ เราจะเจอเขาตามงานวัดนะเรามาเจอในนี้อีกอ๋อ โอ้โหตำนานความอร่อยนี่อันนี้ทุเรียนจริงๆเลย เมื่อกี้ที่เราเห็นเป็นขนมปังเนยสด <laughs> ทองม้วนมะพร้าวอ่อนนะครับนี่ โอ้โห ดูดิ สีสันแบบน่ากินมากๆโอ้ลืมเราข้ามไม่ได้มะม่วงนะข้าวเหนียวมะม่วงนะ ส่วนราคาเราไม่ต้องพูดถึงนะครับ เราจะ ยั่วให้ <laughs> ท่านผู้ชมได้มาเที่ยวที่งานด้วยตนเองนะครับมาซื้อดีกว่านะ มาพบปะผู้คนมาคุยกับเจ้าของอะไรเงี้ยจะได้อรรถรสมากกว่านะนี่สับปะรดภูแลนะครับ โอ้นั่นคือมะกอกกระท้อนนะเชื่อมโอ้ เยอะไปหมดเลยอันนั้นเป็นน้ำอ้อยนะเดี๋ยวดูจุดอื่นกันครับไป โอ้ โคเรียดองนะ โอ้น่าจะขายหมดแล้วมั้ง โอ้นี่น้ำส้มคั้นนะครับโอ้โหช่วยกันคั้นใหญ่ อันนี้ก็อะไรห่อหมกทะเลย่างนะครับ อ๋อเสิร์ฟมันมีไข่ด้วยเนาะไข่ไก่ นี่นะครับแล้วก็มี ข้าวไก่ย่างนะโอ้โห นี่ น่ากินมากอ่ะดูสิ อันนี้ถ่ายแบบทะลุตู้กระจกนะ มันอาจจะมัวๆหน่อย เพราะว่า อาหารเขาแบบไอร้อนขึ้นมานะมันก็เลยบอกว่า เป็นไอน้ำขึ้นมาหน่อย แต่จริงๆของจริงแล้วโอ้โหสีสันน่ากินมากดูดิ อันนี้ก็เป็นเนื้อหมูนุ่มมันน้อยนะครับเนี่ย โอ้นั่นตับ นี่เลยเนี่ย โอ้สุดยอด <laughs> เขาบอกเค็มพอดีหอมกลิ่นน้ำปลา มีน้ำพริกไข่ปูนะครับนี่ นี่ชุดละ280 บาทนะอ่ะไปดูจุดอื่นกันครับ โอ้โห โคตรเกี๊ยวนะร้านโคตรเกี๊ยวนะเป็น เกี๊ยวทรงเครื่องไส้กุ้งนะ อันนี้ก็ถั่วเทพนะครับ กินแล้วตดหอม ถั่วมีหลากหลายชนิดเลยนะ แพ็ค อันไหนเราไม่ได้พูดชื่อขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเพราะที่เราไม่ได้พูดชื่อเพราะเราไม่รู้ <laughs> เราไม่รู้จัก อันไหนที่รู้จักเราก็จะพูดชื่อขึ้นมานะครับเพราะว่าเดี๋ยวพลาดพูดผิด เมี่ยงคำโบราณนะครับเนี่ย โหดูดิเมี่ยงคำโบราณนี่ อ๋อเสิร์ฟคู่กับดอกบัวเหรอ เราก็ไม่รู้เนาะน่าจะกินได้แหละ อันนี้ก็หมูยอนะครับหมูยอ10 แถม 1ครับ โอ้โหดูดิเขาใส่กันแบบ เขาหั่นแบบใหญ่มากเลยนะ ต่อไปเรามาดูพวกของหวานนั่นไม่ใช่ดิ <laughs> อันนี้กุ้ยช่ายมหานครนะครับมาจากตลาดพลูเจ้าเก่านะ อันนี้เป็นเผือกหน่อไม้ โอ้โห ซื้อ2กล่องฟรี1ชิ้นอ้าว ก็เรียกว่าซื้อ2กล่องฟรี1กล่องไม่ใช่ <laughs> อันนั้นไม่ได้ ไม่ได้ อันนี้ก็เป็นลูกชิ้นปลาเยาวราชแน่ๆนะครับนี่ฝั่งนี้บะจ่างสูตรโบราณ นี่นะ แคบหมูไส้อั่วเชียงใหม่เนี่ย หมูกระจก นะเดินตัดมาทางด้านนี้มั่ง มันเผาญี่ปุ่นนะ นี่นะครับนั่นทอดอยู่ก็ อะไรขนม เอาไป คนมา โหดิคิวยาวๆ ดูดิ Korean Dong เหรอ โอ้โห Korean Dong Thailand นะครับ ก็คือของดองอะแซลมอนปลาหมึกดองกุ้งดองเนาะ โอ้ยนี่ขนมหวาน ไมโลรถโรงเรียน แล้วก็น้ำลำไยนะครับน้ำลำไยแน่ น้ำลำไยขาวๆนะครับอ๋อไม่ใช่ โอ้โหคิวต่ออะไรเนี่ย ต่อแถวซื้ออะไรกันเนี่ย ต่อแถวซื้อรองเท้าเหรอหรือไงอยู่หน้า Onitsuka Tiger นี่เขามามุงอะไรกันเนี่ย ไปดีกว่า <laughs> ไปดูจุดอื่นกันครับ ตรงนี้นะครับ อ๋อ ครีมนมสดไข่เค็มนี่จะเป็นอย่างนี้เลยนะโอ้ เนี่ยตอนแรกเดินผ่านร้านนี้แล้วแบบน่าทึ่งมากช็อกโกแลต dirty โอ้โห ดูสิ โอ้โหนี่เค้กเหรอเนี่ย สตรอเบอรี่ butter นะครับชิ้น170โอ้โหสุดยอดอ่ะ เอาเข้าไปดูนิดนึง โอ้โหแล้วก็ถอยออกมา มันแบบ มัน น่าทึ่งมาก คือมันน่ากินมากอ่ะ นี่นะครับนี่ candy สตรอเบอรี่นะครับนี่ เป็นขนมลูกชุบ เหมือนอะไรนะถังลู่ถังหูลู่อะไรสักอย่างเนี่ย นี่พับสติ๊กคุณต่อย นี่แบบว่ามีหลายไส้แล้วนะไส้ปูอัดไส้ original นะครับนี่ กับอาหารบำรุงต่อมทอนซิล อันนี้ก็พวก ขนมปังเนยสดนะ โอ้ยของน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะโอ้นี่พวกน้ำปั่นนะครับสตรอเบอรี่โยเกิร์ตร้านนี้นะ คนเยอะแยะเลยอ่ะ เดินเข้ามาแบบว่าร้อนเลย <laughs> เพราะคนเยอะอันนี้เป็นเค้กนะครับนี่เค้ก นี่ร้านนี้ โอ้ นี่นะเขาก็กำลังโอ้ย นิ้วล็อกนิ้วล็อก โอเคเลยนะครับนี่เราไปจุดอื่นกัน นี่ร้านอะไรเอ่ย ขนมทาร์ตไข่
ซื้ออย่างอื่นก่อนจ้ะ
ตัวนี้นะ Presentation เขาอาหารนี่แบบว่าดึงดูดมากๆโอ้โห ดูขนมปัง ขนมปังกระเทียม โอ้โห ใครได้ดูแล้วก็อิจฉา คนไทยนะครับ <laughs> เมืองไทยเป็นประเทศที่มีอาหารเยอะมากนะนี่ช็อกโกแลตโอ้โห น่ากินอย่างนั้นเลยนะ ข้าวตังก็มีนะครับหลุดแล้ว เอาเป็นว่านะครับถ้าใครสนใจก็มางานนี้ได้เลยนะ ตอนนี้เรายังหาชื่องานยังไม่เจอเลยยังไม่มีข้อมูล เอาเป็นว่าไม่รู้ว่าหมดงานหมดเมื่อไหร่นะครับยังไงก็ ฝากนะครับฝากมากันได้เลยนะครับมาอุดหนุนกันได้นะครับนี่โอ้โห ช็อกโกแลตนี่โอ้ยังหลุดไปนะ นี่ก็ไอติม นะไอติมนะโอ้เยอะแยะครับ เมื่อกี้ตอนแรกไปเดินข้างล่างมาเนี่ยแบบโอ้โหคนแบบเยอะมากๆเลยนะ อ๋อสุดยอดครับมานะครับ หลายมาเลยนะครับ สุดยอดครับมาที่งานนี้เลยนะครับไม่รู้ว่างานอะไรแต่รู้ว่าเป็นงานอาหารนะ นี่เป็นงานอาหารนะคนมุงกันเต็มเลย อ๋อ คาคาโอโกโก้อ๋อมีชื่อร้านนะครับ อ๋อนี่มันคืออะไรอ่ะ โอ้ มา ก็เอาเป็นว่า ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าพูดไปมันจะหิวมากยิ่งขึ้น <laughs> ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งนะครับให้กับช่องปันคุณทีวีนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับไปแล้วครับ สวัสดีครับอ๋อลืมบอกไปครับที่นี่คือเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับ โอ้โห นี่คิวนะครับคิวรอบะหมี่